ตอนแรกว่าจะไม่เล่นนะคุณผู้ชม เพราะผมรู้สึกว่าจากที่ไล่ดูมาเนี่ยโหโอกาสเปอร์เซ็นต์คุ้มมันน้อยพูดตรงๆนะครับตอนแรกคิดว่าจะไม่เล่นสำหรับกิจนี้นะครับเพราะว่าได้นั่งดูคนอื่นๆมาหลายคนเหมือนกัน คุ้มยาก นะครับพูดตรงๆว่าคุ้มยากนะครับสำหรับกิจนี้ครับแต่เผอิญตอนแรกเนี่ยทีมผมเนี่ยมันเป็นเชลซีไม่ใช่ตอนแรกทีมผมเนี่ยมันเป็นทีมแมนยูใช่ไหมครับที่ผมไต่แรงอะนะครับปัจจุบันตอนนี้กลายมาเป็นเชลซีแต่เป็นเชลซีที่แบบมีอยู่2ตัวฮะ เนี่ย มีเชฟบวก8นะครับมีกุลลิตบวก8ที่เหลือนี่คือไม่มี พังทีมอะไรเสร็จผมก็เลยคิดว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกิจแล้วก็เดี๋ยวมาเสริมทัพละกันคุณผู้ชมครับเอามาคุณผู้ชม ไปเลยครับ65ตัวครับกิจนี้ตังค์น่าจะเยอะนะคุณผู้ชมครับ อ่ะ64ครับโอ้โหนี่การ์ดไม่ออกเลยนะฮะ เงินล้วนๆเลยครับคุณผู้ชม61ตัวครับพร้อมกับเงินหมดเลยครับ ไปครับ62มีการ์ดมาใบหนึ่งฮะ <laughs> เหลือจะเชื่อไหมอ่ะครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชม ไป โอเค66ตัวครับกับเงินหมดเลย การ์ดแทบไม่ออกเลยครับ บวก8พวกนี้คือนิ่งสนิทเลยคุณผู้ชมผมได้ตั๋วมา321ตั๋วคุณผู้ชมครับ321เนี่ยได้ใบนี้นะ1ใบ2ใบเหรอ อ่ะเดี๋ยวแลกมาก่อนครับคุณผู้ชมครับ2ใบตรงนี้ครับ โอเคผมเหลือ15ตั๋วหมดแล้วล่ะนะครับ <laughs> ไม่น่าได้เติมเพิ่มนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่ากิจนี้มันคุ้มมากน้อยแค่ไหนถ้าคุ้มเดี๋ยวค่อยมาซัดเพิ่มแล้วกัน อ่ะแต่ก็แลกมาฮะเป็นรอบเป็นรอบไว้แล้วกันครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยผมเรียกเอาตามนี้เลยนะฮะ อ่ะ ใบนี้นะครับโอเคมารับมาครับ สวยงาม แล้วก็รับมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเงินเนี่ยตีไปว่าผมไม่มีแล้วกันทุกคนครับ ไป let's go ครับ น่าจะได้สักประมาณจากที่ดูนะจากที่ผมดูหลายๆคนผมดูมาหลายคนมากนะครับน่าจะกลมๆประมาณ 7-8 แสน นะฮะสำหรับกิจนี้นะเมื่อกี้ผมมี 60,000 ใช่ไหม อ่ะถึงไม่ถึงครับแต่คิดว่าน่าจะถึงครับ8 แสนไปแล้วครับคุณผู้ชม กลมๆประมาณ8 แสนกว่าๆแล้วกันมาทุกคนครับการ์ด8ใบไปครับ ไม่ต้องรีรอ23 PL ครับ ที่จริงไม่ต้องให้ก็ได้นะใบเนี้ย นะครับเบลเยียมครับเบลเยียม CF อาร์เซนอลทอสซาเหรอ ทอสซา30,000ครับขายออกก็บุญแล้วนะ ผมบอกเลยฮะ108เอ้ยแต่ไม่แน่อาจจะมีคนแบบเก็บสะสมไง ปีอย่างเยอะเลย101ไป คลิปนี้มันต้องสั้นมากแน่ๆเลยว่ะ การ์ดมันน้อยอ่ะ สปอร์ตไลท์ครับโปรตุเกส แบ็กซ้ายเหรอ นูโน่เมนเดสครับผม 40,000ครับคุณผู้ชมครับ117พี่ไวคุ้มจัดเลยครับกิจนี้ ร่ำรวยอ่ะพี่ไวร่ำรวยอ่ะวะ อ่ะมาดูครับ CC มา มันไม่เห็นนะ เหมือนมันปรับใหม่คุณผู้ชมญี่ปุ่น โอ้โหโอกาซากิฮะ ธงมาตึ๊บเลยคุณผู้ชม ปัจจุบันเขาอยู่ไหนวะเนี่ยใบนี้เราแลกมานะครับใช้ไอ้ตั๋วที่เราเก็บมาครับแลกมาได้2ใบ นะครับ LN Homegrown ถ้าตัด Homegrown ออกผมว่า work นะ แต่มี Homegrown มันก็ยังมีโอกาสเกลืออยู่ครับอันดับแรกบวก8คุณผู้ชม มาครับ ขอบวก8ขอบวก8อุ้ย hard work โปรตุเกส โปรตุเกสกองหน้าเหรอ โอ้โห เบโต้ครับ8น่าจะประมาณสัก 5-6 แสนมั้งนะครับ โอ้118นะฮะวัตถุดิบตีบวกชั้นเยี่ยมครับ 160,000ไปต่อครับคุณผู้ชม บวก8ขอบวก8ก่อนคุณผู้ชมฮะ อย่าค้าง เนี่ยหลังๆมันมองทะลุผ่านตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ เวล เซนเตอร์แบ็กเวลใครอะ เวล อัมตัวนี้เชลซีแต่ก็เกลืออะไรครับ อัมปาดู บวก7 2ใบครับ Icon the Moment ครับใบนี้ ขอแบบสักล้าน M มาตัวแรกมา ประเดิมสักล้าน M หน่อยครับ มาครับ ผมชอบเปิดใบนี้นะ รู้สึกสนุกนะครับคุณผู้ชม มาดูครับ อิตาลี CF โซล่าแน่ๆโซล่าแน่ๆโอ้โหนี่ไงเชลซีเอาไปตีบวกเองเลย เกมบอกอะ อยากได้เชลซีใช่ไหมเอาไป ขอบคุณครับโอ้แล้วผมเพิ่งเห็นว่ามี22ด้วยนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามี23กับ24มี22ด้วยนะฮะใบนี้ มันจะมีอะไรวะ22ฮีโร่เนี่ย ไปเลยครับคุณผู้ชม เบิ่มมาหน่อยมาสักใบมา24ฮีโร่อังกฤษ ขอบวก8แม็กมานามาน แตกครับผม5ล้านล้านครับคุณผู้ชม แม็กมานามานครับผม24ฮีโร่ครับ คือใบเนี้ยถ้าเกิดว่าไปออกใบสุดท้ายผมก็เฮนะเว้ยเอาตรงๆนะ โอ้โหเอาครับลิเวอร์พูลฮะตัวนี้ มาใบเดียวร่ำรวยเฉยเลยครับคุณผู้ชม ถ้าจะเกลือนะผมขอคาวโยลิคาโดคาวโยโปรตุเกส CB นะครับหรือตัวไหนก็ได้ครับเชลซีรามิเลสผมก็เอา นะครับ ยังไม่จบคุณผู้ชมครับรวยเกินมาบอก3 2 1มาครับ มาดูครับคุณผู้ชม มันได้รวยละไปให้สุดครับ24สักใบมา โอ้โหรอบนี้23อิตาลีด้วย โอ้โหมาคิซิโอเหรอ ใช่ไหม มาคิซิโอโอ้โหใบนี้เกลือ <laughs> ใบนี้เกลือครับ โอ้โหถ้าแม็กมานามานไม่มาแล้วกูแตกแล้วเนี่ยวันเนี้ย อ่ะไปดูครับ คือขั้นต่ำมันคือ122ใช่ไหมนี่คือใบที่แบบที่เกลือ7ล้านนะผมให้กลมๆ7ล้านนะเผื่อปัดเศษขึ้นไปนิดนึงนะเผื่อจะได้ตัวเราขายสูงเงี้ย นะครับผมให้เลย7ล้านฮะ
A few moments later.
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตนักเตะกันสักหน่อยนะครับพอดีในไลฟ์เนี่ยมันต้องรอแม็กมานามานเนี่ยขายออกนะครับซึ่งมันก็ยังขายไม่ออกและตอนนี้ผมก็เคลียร์อะไรเรียบร้อยครับผมได้ตังค์จากการขายนักเตะมาเนี่ยประมาณ5ล้านกว่า M ได้ผมจัดไปเลยฮะสำหรับตัวแรกก็จะเป็นทางด้านของเปโดเป็นตัวที่พลาดไม่ได้ครับผมนะสำหรับ full เชลซีผมเลือกมาเป็นปี BTB นะตอนแรกอยากได้เป็นปีอัพอะทุกคนครับแต่เหมือนจะยังไม่ได้ทุกคนครับมันมีคนตั้งรับอยู่ก็เลยก็ช่างมันฮะใช้เป็น BTB แล้วกันนะครับส่วนจานคงฮะหรือว่าโจโคเนี่ยผมเลือกใช้เป็นปีที่แบบเก่งที่สุดของเขาเลยนะตอนแรกเนี่ยผมมองไว้เป็น LN เพราะว่า LN เนี่ยเหมือนเป็นปีที่แบบจบสกอร์คมนะครับแต่เผอิญครับไล่เข้ามาเฮ้ยมันมีโจโคปี top อยู่นะครับนั่นก็คือปีนี้นะครับปีเชลซี Ambassador นะครับปีนี้แรงนะครับทุกคนครับใครที่มีงบน้อยผมแนะนำปี LN ก็น่าจะพอแล้วนะครับประเด็นคือปีนี้1.6 ล้าน นะครับแต่ผมได้ในราคาประมาณ1.5 ล้านนะก็ถือว่ายังแรงอยู่ดีทุกคนครับถ้าเทียบกับ LN ประมาณ 6-7 แสนเนี่ยผมว่าตัวนู้นอาจจะดูคุ้มกว่านะแต่ตัวนี้คือมันซื้อแล้วมันจบนะก็เลยมาซื้อเป็นปีเชลซีมานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเอเซียเนี่ยตอนนี้ตั้งรับอยู่นะครับสำหรับปีนี้ครับส่วนเอนโซเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าผมจะใช้เป็นเอนโซตัวนี้ไหมนะครับหรือผมจะไปดูตัวอื่นนะสำหรับตำแหน่งของกลางรับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับแล้วก็จะมีแอชลีโคครับตัวนี้ได้ในราคาประมาณ 800,000 นะ800,000 850,000นะก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่แรงทุกคนครับคือบางตัวเนี่ยตอนแรกมันไม่ได้แรงขนาดนี้นะพอผมจะซื้อเท่านั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แบ็คขวาเนี่ยผมใช้เป็นริฟฟาเมนโตนะแต่ในอนาคตเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นรีสเจมแน่นอนนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอมีตังอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกหนึ่งทีนะครับมีโตโมริครับตัวนี้ก็ซื้อมาเล่นก่อนนะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามเหมือนกันนะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับตัวนี้ใช้ได้แค่บวก5ไปก่อนเพราะงบหมดละบวก5รูดิเกอร์ปีนี้3ล้านล้าน ยาวๆด้วยครับรอไปก่อนนะครับแล้วก็มีปีเตอร์เช็คครับที่ผมซื้อมาเป็น LN บวก8ก็ประมาณนี้ทุกคนครับผมนะมูลค่าทีมตอนนี้ครับ 19.2 ล้านล้านและเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาส่อง stat สักนิดสักหน่อยครับในตัวแบบหลักๆนะครับตัวทางด้านของอังเดรเชฟเชนโกคุณผู้ชมดู stat ครับโอ้โหเชี่ยเดือดเกิน นะครับ speed ต้น140อันนี้ผมไม่ได้ฝึกนะสำหรับ speed ต้นกับความเร็วทุกคนครับ140ด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนจบสกอร์เนี่ยเหมือนผมจะฝึกขึ้นไป2นะครับ stat ทองประมาณนี้ทุกคนครับ overall รวมก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับมีทองอยู่4อย่างนะครับส่วนโจโคครับเจ้าของค่าตัว 1.5 ล้านล้านครับผมนะ stat ประมาณนี้ครับแต่โจโคเนี่ยรู้สึกว่าจบสกอร์น้อยทุกปีครับมีดีสุดน่าจะเป็น LN นะครับแต่ตัวนี้พลังอื่นๆเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับยังไงก็ซื้อมาแล้วด้วยครับเดี๋ยวลองไปใช้ดูครับ work ไม่ work ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตแล้วกันนะครับตัวหลักๆอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นแอชลีย์โคนะครับผมนะ stat ประมาณนี้ทุกคนครับอันนี้ผมฝึกเพิ่มนะสำหรับทางด้านของ speed ต้นแต่ผมฝึกเพิ่มแค่1นะให้มันทองเฉยๆครับถ้าเกิดว่าเหลือแต้มเนี่ยผมอาจจะมายัดเนี่ยไอ้พวกเปิดบอลให้เป็น140ครับยัดเข้าปะทะให้เป็น130อะไรประมาณนี้นะยังไงใครมีตัวไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ครับผมนะสำหรับทางด้านของฟูเชลซีครับในอนาคตเนี่ยผมอาจจะจัดเป็นตัวสำรองด้วยนะผมอยากเล่นแบบที่มันมีตัวสำรองยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยกันฮะสำหรับ full team ของเราครับแล้วก็ก่อนไปครับผมนะผมฝาก stream สดด้วยแล้วกันครับ stream ทุกวันนะครับเวลาประมาณ 1-2 ทุ่มเนี่ยเป็นต้นไปครับวันไหน late ก็2ทุ่มวันไหนมาไวก็ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมนะคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนครับผมไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ